เกมใหม่กันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมใหม่ที่เข้ามาใน store ไทย ซึ่งในคลิปนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีหลากหลายเกมมาให้ท่านผู้ชมมากถึง สิบห้า เกมเลยทีเดียวนะครับใครที่ชื่นชอบเกมไหนก็สามารถโหลดเล่นกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับก็ไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
Situation, he going up like inflation. Fuck all the haters that said that he couldn't make it. My brother drowned in the lake. How could all you people mistake it? He fought hard for what he had. Murderers holding guns. You.
ก็มาอยู่สำหรับเกมแรกใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวซอมบี้แล้วก็ผสมแนวสร้างเมืองสร้างฐานแล้วก็แนวเรียงเหรียญด้วยเนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Breaking Dead นะครับสำหรับตัว Breaking Dead นะครับจะเป็นเกมแนวซอมบี้ที่เราเนี่ยจะต่อสู้กับซอมบี้ด้วยการเรียงเหรียญในการต่อสู้ก็คือการเรียงยังไงก็ได้ให้โดนไอเทมต่างๆซึ่งมันจะมีไอเทมต่างๆที่เราเนี่ยสามารถเรียงได้เยอะแยะมากมายมีทั้งตัวของมีดระเบิดปืนก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีการจัดทีมตัวละครเพื่อไปสู้กับตัวของฝั่งซอมบี้ด้วยแล้วก็ตัวเกมจะสามารถสร้างเมืองของเราได้ด้วยเหมือนกันนะครับตัวเกมจะมีระบบการอัปเกรดตัวละครตัวละครอัปเกรดเมืองก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะเกมแนวเนื้อเรื่องประจนภัยแล้วก็บนเกม พี ซี ที่ปล่อยลงมามือถือด้วยนะอย่างเกมที่มีชื่อว่าโบกุล่านะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าจะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วแล้วก็ตัวเกมจะมีโหมดเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างอินมากๆตัวเกมสามารถ co-op เล่นกับเพื่อนได้มากถึงสองคนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเล่นไม่ได้นานเท่าไหร่นะครับเพราะตัวเกมค่อนข้างจะมีเนื้อเรื่องไม่ได้เยอะถ้าเล่นจริงจังก็ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็จะจบเนื้อเรื่องนะครับเนาะไปลองเล่นเกมนี้ได้ทั้งตัวของ Android แล้วก็ตัวของ iOS ด้วยเหมือนกันนะครับเนาะเกมนี้จะเป็นเกมเสียตังค์นะครับแต่ว่าราคาก็ถือว่าไม่แพงอะไรมากนะก็มาอยู่สำหรับเกมแนวน่ารักแล้วก็เล่นเพลินเล่นมันกันมากอย่างเกมที่มีชื่อว่า Playtopia นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว roguelite อาร์ พี จี ก็ถ้าเราตายก็จะกลับมาด่านแรกใหม่นั่นเองนะครับตัวเกมจะเล่นเป็นด่านๆไปนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีกราฟิกที่มันจะมีความน่ารักเลยทีเดียวเราสามารถอัปเกรดตัวละครได้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็เราสามารถเลือกตัวละครได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับตัวเกมยังสามารถเล่นเป็นแบบโหมด พี วี อี แล้วก็โหมด พี วี พี ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับเนาะใครที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะมาอยู่สำหรับเกมที่โดนเอาออกไปแล้วแล้วก็นำกลับมาให้เล่นใหม่จากผู้ให้บริการอย่าง Netflix อย่างเกมที่มีชื่อว่า Lego Legacy Hero Unboxed นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่อง อาร์ พี จี ที่ต้องบอกเลยว่ามีความสนุกอยู่ในตัวอยู่แล้วเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะเอาทั้งตัวละครที่อยู่ในของเวอร์ชันเก่าและเวอร์ชันใหม่มาเล่นด้วยกันแล้วก็ตัวเหล่าร้ายต่างๆมีเยอะแยะมากมายให้เราได้ไปเล่นกันด้วยนะครับเนาะตัวเกมจะมี ระบบที่สามารถเล่นกับผู้เล่นได้ด้วยนะครับ ต่อสู้เล่นกับเพื่อนได้ด้วยเหมือนกันนะครับเนาะใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปเล่นในตัวของทั้ง สอง แพลตฟอร์มได้เลยนะครับแล้วก็สมัครสมาชิกของ Netflix ในการเล่นด้วยนะ ตัวเกมนะครับจะเป็นรูปแบบการต่อสู้แบบแนว Turn Based สามารถจัดทีมตัวละครได้สามารถสร้างบ้านตัวของเราได้เหมือนกันนะ เกมที่ต้องบอกเลยว่าใช้นิ้วเป็นหลักอย่างเกมที่มีชื่อว่า Hero Strike Epic อาร์ พี จี นะสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกม อาร์ พี จี ที่เราเนี่ยจะเป็นการ touch screen ซะส่วนใหญ่นะก็คือกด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 มันก็จะต่อสู้กับตัวของศัตรูจนหมด แล้วก็ตัวเกมยังมีระบบช่วยผู้เล่นก็คือสามารถนำเอาเหล่าตัวละครเนี่ยมาช่วยเราตีได้นะครับเกมจะมีระบบการใช้ skill ต่างๆ แล้วก็ระบบต่างๆ ก็จะปลดล็อกตามเลเวลไปเรื่อยๆด้วย ตัวเกมจะเล่นเป็นด่านไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกันนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเกมแนวซอมบี้กันบ้าง แล้วก็เป็นแนววางแผนกลยุทธ์กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Zombie Plus นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวซอมบี้ที่เราเนี่ยจะสามารถจัดทีมตัวละครไปสู้กับฝั่งซอมบี้ได้ แล้วก็ตัวเกมจะเล่นเป็นแบบ real time เลยนะครับคือให้ตัวของตัวละครตีเองเราก็มีหน้าที่แค่กด skill หรือว่า damage เท่านั้น แล้วก็ตัวเกมจะมีการอัปเกรดตัวของตัวละคร การสร้างเมือง หรือว่าการสุ่มตัวละครใหม่ๆ มาเล่นได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมจะเล่นตาม quest เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ เกมแนวสไตล์ Auto Clash กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Battle of Kingdom นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะอยู่ในธีมยุคสมัยโบราณนะครับซึ่งจะนำเหล่าตัวของทหารในยุคประวัติศาสตร์มาต่อสู้กัน ไม่ว่าจะเป็นทหารในกรุงโรมอียิปต์จีนมองโกโล หรือว่าอื่นอีกมากมายที่เป็นในประวัติศาสตร์เนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีตัวของกาชาปองให้เราได้ไปเปิดกันด้วยนะครับเนาะว่าเราเนี่ยจะได้ทหารตัวไหนนะครับตัวเกมยังสามารถเล่น multiplayer เล่นกับผู้เล่นเล่นกับผู้อื่นได้ด้วยนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่เหมือนกันนะครับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสไตล์แนวนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนะก็มาอยู่สำหรับเกมที่เปิดมานานใน store นอกแล้วก็เปิดให้บริการใน store ไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างเกมที่มีชื่อว่า Protector นั่นเองนะครับตัวเกมจะอยู่ในธีมตัวของ Overwatch นะครับก็คือจะแบ่งฝั่งเป็นสาม versus สามแล้วก็แต่ละตัวละครจะมี skill แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเลือกตัวไหนแล้วก็กราฟิกภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่ดีเลยนะครับตัวเกมเนี่ยยังสามารถเล่นเป็นแบบ พี วี พี เป็น พี วี อี เล่นกับบอทก็ได้เหมือนกันกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยทีเดียวใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปลองโหลดลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะใครเนี่ยที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสงครามแล้วก็มองหาเกมแนวสงครามที่รวมๆกันอยู่หลายๆแบบเนี่ยก็คือต้องห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า War Thunder Mobile นะครับสำหรับเกมนี้นะครับที่บอกว่ารวมๆกันอยู่ก็คืออะไรก็คือเกมนี้จะรวบรวมรูปแบบเกมสงครามต่างๆมาใส่ก็คืออย่างเช่นการขับรถถังยิงกันการขับเรือยิงกันการขับเครื่องบินยิงกันสามารถเลือกเล่นได้ตามที่เราต้องการเลยแล้วก็ตัวของเครื่องจักรหรือว่ายานยนต์ต่างๆก็จะมีให้เราเนี่ยเลือกเล่นเยอะแยะมากมายมีการอัปเกรดต่างๆได้ด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่น่าเล่นกราฟิกก็ดูว่าสวยเนาะใครที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะมาอยู่สำหรับเกมแนว อาร์ พี จี กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Tale of Dragon New Journey นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่ต้องบอกว่าเกมเนี่ยมันจะไม่มีคลาสแต่ว่ามันจะมีระบบธาตุเข้ามาให้เราเลือกเล่นเนาะเพราะตัวเกมเนี่ยมันจะแบ่งเป็นแบบว่าธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำธาตุดินก็กันไปก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะสุ่มได้ตัวละครตัวไหนเนาะแล้วก็ตัวเกมจะเล่นตาม quest เล่นตามตัวของเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆตัวเกมเนี่ยจะมีภาพกราฟิกที่ไม่ได้สวยจนเกินไปแต่ว่าก็ถือว่าเป็นภาพสไตล์แนวน่ารักน่ารักนั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนะธีมโจรสลัดกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Emerald Galleon นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี ที่เราเนี่ยจะรับบทเป็นโจรสลัดแล้วก็ไปล่องเรือบนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่นั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะเล่นอะไรอย่างไรตัวเกมก็จะมี quest ต่างๆให้เราได้ไปเล่นเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมสามารถเล่นกับผู้เล่นได้ด้วยนะครับผู้เล่นก็จะลงมาใน map ของเราด้วยขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะอยู่เซิร์ฟไหนนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมยังสามารถอัปเกรดตัวของอุปกรณ์ต่างๆเรือต่างๆได้ด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นเกมนึงที่น่าเล่นแล้วก็ภาพกราฟิกก็ไม่ได้แย่จนเกินไปเหมาะสำหรับมือถือสเปคต่ำนะเกมที่มีชื่อว่า The Library of Babel นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวสไตล์แก้ไขปริศนาหรือว่าวิเคราะห์ปริศนาที่เราเนี่ยจะได้ไปค้นพบเอาเองแล้วก็นำมาวิเคราะห์เองว่าในเนื้อเรื่องภายในเกมมันจะมีประมาณไหนเนาะตัวเกมไม่มีอะไรบ้างแค่เราเนี่ยจะออกสำรวจในพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีภาพกราฟิกออกแนว art แล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยตัวเกมจะเปิดให้บริการทั้งตัวของ พี ซี iOS นะครับแต่ว่าตัวของ Android ยังไม่เปิดนะฮะท่านผู้ชมใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปเล่นได้ในส่วนของ iOS ได้นั่นเองนะเกมที่ต้องบอกว่าใครที่ดูซีรีส์ Kingdom นะครับแล้วก็มาหาเกมซีรีส์ Kingdom อยู่เนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Kingdom The Blood นะเป็นเกมที่เปิดให้บริการตัวของ Netflix นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกม test beta กันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะไม่มีใน Store นะครับสามารถไปเล่นใน One Store ได้ นะครับเนาะก็ตัวเกมเนี่ยเขาน่าจะมีกราฟิกที่สวยงามมากๆเลย แล้วก็รูปแบบการเล่นจะเป็นแนว อาร์ พี จี ตะลุยด่านไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับจะมีแค่สองคลาสที่เราเนี่ยจะได้เล่นกันมีเป็นนักดาบแล้วก็ตัวของนักธนูแต่ว่าก็สามารถใช้ดาบได้เหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็น่าโหลดได้ใครที่อยากลองก่อนนะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้ใน Store OnePlus Store เลยนะฮะชื่นชอบเล่นเกมรถแล้วก็แนวแข่งรถเล่นกับผู้อื่นก็เป็นแนวหนึ่งหนึ่งด้วยเนี่ยก็คือต้องไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Nitro Nation World Tour นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวแข่งรถหนึ่งเวทหนึ่งที่เราเนี่ยจะสามารถวัดความเร็วกับผู้เล่นได้ได้ด้วยการใส่เกียร์นั่นเองนะครับตัวเกมไม่มีอะไรมากนะครับก็วิธีการเล่นก็ประมาณนี้แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีรูปการแต่งตัวรถตัวรถตัวถังล้อสีต่างๆก็มีให้เราได้เลือกเล่นการเลือกแต่งกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยทีเดียวนะ เกมที่มีชื่อว่า Bug Hero Tower Defense นะครับสำหรับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวปกป้องฐานที่เราเนี่ยจะได้ตัวละครสุดแหวกสุดแปลกแนวมาปกป้องฐานของเรานะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกไอเทมได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเอาไอเทมอะไรมาช่วยในการปกป้องฐานขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะได้อุปกรณ์หรือว่าได้ตังค์มาเยอะเท่าไหร่นะครับยิ่งได้ตังค์มาเยอะก็ยิ่งสร้างได้เยอะตัวเกมเนี่ยจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่เราเนี่ยสามารถใช้เป็นตัวละครหลักของเราได้ด้วยตัวเกมจะสามารถปรับมุมมองได้นะจะเป็นภาพมองมุมสูงหรือว่าจะเป็นภาพมองบุคคลที่สามก็สามารถปรับได้ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับใครที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปเล่นกันได้ในตัวของ Play Store นะครับส่วน iOS เนี่ยก็ยังเป็นตัวของ Test Beta อยู่นั่นเองนะโอเคนะครับก็เป็นไงกันบ้างสำหรับ สิบห้า เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์ก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมไรก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม